ตราบใดที่ยังเป็นมนุษย์เนี่ยค่ะเป็นโอกาสที่ประเสริฐที่จะสามารถบำเพ็ญความดีหรือทำความดีได้ทุกโอกาส แล้วก็ไม่ควรประมาทแม้ความดีเพียงเล็กน้อยด้วย เพราะว่าขณะใดก็ตามที่กุศลจิตไม่เกิดขณะนั้นเป็นอกุศล แล้วก็ไม่ใช่ขณะเดียวนะคะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ละขณะมากมายมหาศาล ตราบใดที่ร่างกายนี้ยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่ขึ้นพอง ยังไม่มีกลิ่นเหม็น ยังเคลื่อนไหวได้ เพราะเหตุว่ายังมีจิต แต่พอไม่มีจิตก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย พูดก็ไม่ได้ รับประทานอาหารก็ไม่ได้ จะทำความดีอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนไม่พ้นสภาพนี้ เอาไปให้ใครเอาไหมคะ รูปร่างกายอย่างนั้น แม้มารดาก็ไม่ต้องการ แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ถึงความเป็นอย่างนั้นเนี่ยควรที่จะเห็นประโยชน์ของการเป็นมนุษย์ค่ะ เพราะเหตุว่ามนุษย์สามารถที่จะทำกุศลได้ทุกประการนะคะ เกิดมาเพราะกุศลกรรมทำให้เป็นมนุษย์ แต่ก็ยังไม่พอค่ะ เพราะว่าสะสมอกุศลมามากนะคะ เพราะฉะนั้นทำความดีทุกโอกาสก็ยังไม่พอ ต้องเข้าใจธรรมะด้วย เพราะว่าหลายคนนะคะก็เกิดมาก็เป็นคนดีตามการสะสม แต่ก็เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะรู้จักธรรมะตามความเป็นจริงได้